มื้อนี้ล่ะ
บ่
เจิมให้มันออกไหม พ่อใหญ่ศักดิ์
ฮะ
เจิมให้มันออกไหม
สี่บ่มีทั้งบน
เจิมนำปู่เนาะครับเนาะ ให้มันออกตัวนี้ละ เออ
มีอยู่
แม่นบ่
ตัวหยังหลักร้อย
3649
สาม
สวัสดีครับผม กะมื้อนี้เนาะครับเนาะ วันที่ 31 สิงหาคม 2564 ครับผม ผมจะมาหาปู่ 40 เนาะครับเนาะ จะเอารถผมเองครับผม มาเจิมครับผม เพราะว่าวันพระครับมื้อนี้ครับผม ผมจะเอารถมาเจิมกับปู่ 40 นะครับเด้อ จะบังคับเนาะครับเนาะ ให้เลขออกตัวนี้ครับผมนี่ นี่ครับรถผมครับ จะบังคับให้ออกเลขตัวนี้เลย นี่ครับผม 3649 ครับผมนี่ นี่ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม
1 กับ 5 ออก 18 4 กับ 8 ออก 14
ครับ
1 กับ 5 ออก 45
ปาด
3 กับ 7 ออก 17 5 กับ 9 ออก 29 0 กับ 4 ออก 70 9 กับ 3 ออก 69 3 กับ 7 ออก 27 3 ออก 7
23
23
3 กับ
3 กับ 7 ออก 5
เอา นี่มาออกอยู่งวดนี่
โอ้ย บ่ออก
คน
ล่างอย่างเดียว โอ้ย ล่างอย่างเดียว
แม่นบ่ สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
นี่นะครับเนาะ ล่าง
สาม อย่างเดียว บ่ต้องเอ่ย
แม่นบ่
สามไม่ต้องเอ่ย
ดับเลย ดับสามเลย ดับ เอาตัดออก
สาม
วันนี้เอาสองตัว
เหลือเจ็ด
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวนะครับเนาะ
เอา 5 กับ 9 มาใส่บัด
5 กับ
เก้ามาใส่ ก็เป็น
เก้าไม่ต้องเอ่ย
เอา
75 79 35 39 ป่ะ
บ่ต้องเอา ซุ่มมันนั่น
ตัวเดียวเลยติ
75 57
ตัวเดียวเลย
แน่นแน่น 57 ตัวเดียว
ปาด มั่นใจแท้
ล่าง
นี่เนี่ยพ่อใหญ่ศักดิ์นี่เนี่ย
57
เนี่ยรถผมนี่นะเจิมอยู่มื้อนี่
ตัวไหนล่ะ
เด้อเบิ่งนั่นน่ะ 3649 นี่
โอ้ย บ่เห็นเด้อ
3649
3649
แม่น ก็มาเจิมมื้อนี่แหละ
บ่
เจิมให้มันออกไหมพ่อใหญ่ศักดิ์
ฮะ
เจิมให้มันออกไหม
สี่บ่มีทั้งบน
เจิมนำปู่เนาะครับเนาะ ให้มันออกตัวนี้ละ เออ
มีอยู่
แม่นบ่
ตัวหยังหลักร้อย
3649
3649 36
แม่น
หก
จะมาเจิม
6 กับ 9 เออ 69 ได้
แม่นบ่
ได้ 69 ได้
69 นี่คือว่ามี 3 กับ 7
เอาอันนี้ล่าง
ล่าง
69 ไปบน
บนติ
69 นั่นซื้อแล้ว
แม่นบ่
69 ได้ ตัวสี่บ่มีดอก
แม่นบ่
เออ จื่อไว้ พหัส
เขาก็เดิน เขาก็เดินสี่ถึงวันนี้
ฮะ
ฟันสี่เก้าหลายนี่มึงวันนี้
สี่ก็สร้าง
สี่เก้ามาอันดับสอง
แม่นบ่ปู่
สี่ไม่มีบน
ห้าเจ็ดมาอันดับหนึ่ง
แม่นบ่
ศูนย์ 045 ไม่มีบน
50 สำนัก
แม่นบ่
045 ไม่มี
57 น่ะ
50 สำนัก เทใจให้ 57
แม่นบ่ปู่
ออกมา
ออกมา
ออกมาโลด ฟันได้ 20,000 หรอ
อันดับ
แม่นบ่
2 42 อันดับที่
20 ตัวได้ 20,000
แม่นบ่ปู่ อันดับหนึ่ง 57 ติปู่ เบิ่งบ่ได้ใส่ปู่
57 เม็ดเดียว
นี่แหละ
57 เม็ดเดียวติ
นี่เฮ็ด
50 สำนัก 57 เม็ดเดียว
แม่น
ปาด แม่นบ่พ่อ
7 อันมาอันดับหนึ่ง
พ่อซื้อไว้แล้วบ่พ่อ
57 75
ซื้อไว้แล้วบ่ ซื้อไว้ไป
โอ้ ซื้อแล้ว ซื้อของแดง
แม่นบ่
นี่แหละ
50 สำนัก
อ๋อ
มัน 57 เข้ากัน
นี่แหละ
57 นี่มัน
ครับ
ซื้อแล้ว ซื้อของแดง
10 สำนัก
อ๋อ ครับผมพ่อ
20 ตัว
20 ตัว
20 ตัวล่าง
<laughs>
75 รอง
อ๋อ เอาแต่ 57
42 นี่ 7
อ๋อ
73 รอง
โอ้ย สามสำนัก
ก็เนี่ยเนาะ ครับผมเนาะ มื้อนี้ก็จะเอารถมาให้ปู่เจิมครับผมมื้อนี้
เก้านี่สอง
เอามาส่ง
นี่ครับผม
ปู่ 40 เฮานี่
รถมาให้ปู่เจิมครับผมมื้อนี้ จะบังคับพ่อศักดิ์
เคลียร์เลยนะ
พ่อศักดิ์ จะบังคับมันออกตัวนี้ละ 649 เลยละ
บังคับได้มัน
บังคับเลย
69
649 แม่นสามตัวตรงเลยไหม
นั่นละ สี่นี่พ่อหนีแล้ว
แม่นบ่
69 ออก 69 ก็ได้
ได้คือกัน
ได้บน
นี่นะครับเนาะ มื้อนี้จะเอารถมาให้ปู่เจิมครับผม
ก็ได้
จะบังคับให้มันออก 649 แล้วงวดนี้ครับผมนี่ <laughs> น้องพญาศักดิ์ บังคับเลยงวดนี้นะ เฮ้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  ทั่วไทยเลยงวดนี้ 649 นะครับผมนี่ ถ้าปู่จะเข้าเนาะครับเนาะ กับมื้อนี้เป็นวันพระครับผม ก็ฤกษ์ดีเนาะครับ รถมาให้ปู่เจิมครับผม ปู่ 40 นะครับเด้อ แต่ว่าปู่ 40 กับพ่อใหญ่ศักดิ์เนาะครับเนาะ ฟันธงครับผม 57 เม็ดเดียว พ่อใหญ่ศักดิ์ เอาพ่อใหญ่ศักดิ์ เม็ดเดียวบ่ 57 เม็ดเดียวได้บ่
ตัวเดียวล่าง 57
ปาด ตัวเดียว ตัวเดียวล่าง 57
57 กลับตัวกลับมันรอง
แม่นบ่ 75 รอง
บ่ซื้อกับบ่เป็นหยังตัวกลับ
อ๋อ
นี้แล้ว
เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ 57 เน้น
เอาไว้อยู่ห้าตัว
แล้วก็ 75 รองครับผม ปู่ 40 กับ 75 57 เด้อครับเด้อ ฟันธงนะครับผม
ล่าง ล่าง ไม่ต้องเล่นบนล่าง
แม่นบ่
ล่าง
ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับผม พ่อใหญ่ศักดิ์ว่าฟันธงเลย <laughs> เดี๋ยวปู่เนาะครับเนาะ อยู่กับปู่ครับผมมื้อนี้ รถมาเจิมครับผมมื้อนี้ นี่ล่ะผมจะบังคับมันออก 649 ละ มันดังแฮง
บ่ออกพหัส
ให้คนเฮทั่วไทยเลยงวดนี้
49 บ่ออกเลย
เฮ้ย เพิ่งเว้า เพิ่งเว้า คนซื้อหลายแล้ว คนซื้อหลายแล้ว
หลายนั่นบ่ออก
แม่นบ่
สี่บ่มี
แม่นบ่เนาะ
045 ไม่มีอยู่บน
แม่นบ่
แม่น
045 ดับติ
บ่แม่นดับ บ่มีอยู่บน
บ่มีบนเลย
ดับ บ่แม่นดับ บ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลย
อ๋อ
045 สามตัวบ่มีอยู่บน
ครับ บ่มีบนเลย
สะพอนสองตัวนี่ดิ
แม่นบ่
บนสองตัวนี่บ่มี
ครับ บ่มีบนเลย
69 69 นั่นตุ้มเป๊ะ
แม่นบ่ 69
69 ตุ้มเป๊ะ
งามเลย
งาม
69 บน
สามตัวนั้นเฮ็ดหกประตูก็ถืกแล้วนะ
แม่นบ่
ตายหน้าแล้ว
นี่ล่ะ ความหมายผมจะรถมาเจิมมื้อนี้วันพระพอดี พอดีมื้อนี้วันพระ
เด่น 6 ตัวเดียว
แม่นบ่
เพราะงั้น 0 ตัวเดียว
บนนะ
บน
อ๋อ
เพราะงั้น 0 ตัวเดียวนะ
แม่นบ่
โอ้ย งวดก่อนก็เจ็ด งวดก่อนก็เจ็ด สามงวด สี่งวด ห้างวดเหรอ ตัวเดียว ครับ งวดนี้ 6
6 ดิ
บนน่ะ
ครับผม
6 ตัวเดียว มันสิไปนำนะบ่ มันสี่งวดห้างวด
เฮ็ดจังไงปู่ มาเจิมปู่
สี่ห้างวดแล้ว
ทำอะไรบ้าง นะครับเนาะ รถมาเจิมครับผมมื้อนี้
เจิมให้คนถืกเลข
แม่นอยู่ปู่
ตัวของข่อยเสียบ่ซัก
เจิมให้คนถือเลขปู่ว่าเนาะครับผม
ตัวของข่อยคือดับ
คือถือคักกะติ
นี่ล่ะปู่จะบังคับมันออก 649 ละ เลขผมนี่ล่ะ รถผมนี่ล่ะ บังคับมันออกงวดนี้
ออกคัก
เพราะว่ามันเป็นวันพระนี่มื้อนี้ วันดีมื้อนี้
เออ ออกคัก
เอามาเจิมเลย
649
649
หกประตู หกประตูเล่นเลย
ถ่าจะเข้าเนาะครับเนาะ
49
นี่ครับผม ปู่ 40 กะเจิมรถเนาะครับเนาะ เพราะว่ารถผมครับผม เอาไปให้ปู่ 40 เจิมนี่ครับผม กะมื้อนี้ครับผมวันพระนะครับเนาะ วันดีครับผม นี่ครับ ปู่กำลังลงยันต์ให้เนาะครับเนาะ เขียนยันต์ให้ ก็นี่ครับผมนี่ ป้ายทะเบียนรถครับผม 3649 ครับผม ผมจะบังคับให้มันออกตัวนี้นะครับเนาะ เลขมาเจิมครับผม เอามาเจิมเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ เพราะว่ามาหาปู่ดูครับผม ปู่กะดีมากครับผม ปู่ 40 นะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ครับผม ปู่กำลังเจิมนะครับเนาะ อยากให้ออกเลขนี่ครับผม 3649 นี่นะครับเด้อ นะครับเนาะ บังคับให้ออกเลยครับผมงวดนี้ 649 ครับผม รวย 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 ทั้งประเทศครับผมนี่ ครับ รวยยกช่องนะครับเนาะ ไปหาซื้อไว้ครับผม ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยครับ นี่ครับ เห็นยังเพื่อนซัก มีบ่เลข
เห็นแต่หก
เห็นแต่หกเด้อ เห็นแต่หกตัวเดียว 649 เวลา <laughs> บังคับให้มันออก 649 ไหม <laughs> เออ นี่แหละปู่ หกตัวเดียวติ ขันน้ำมนต์ ตัวเดียว
ตามที่จริงมัน
ฮะ
ตัวเดียวมันไปหน่วยดิ บาดนี้มันมาเปลี่ยนแล้ว
ตัวใด
อันงวดก่อนนี่ 6 9 โอน 7 มันเป็นหน่วย ว่างหัน 0 ตัวเดียวหน่วยมันออก 50 อยู่
อ๋อ
บาดนี้ 6
ครับ
มันมาไป 10 ไปหน่วยแล้ว
นี่ครับ ปู่กำลังเจิมให้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ก็จะพามาเบิ่งยันต์ปู่เนาะครับเนาะ ยันต์ปู่ตัวใดครับ นี่ครับผม ยันต์ นี่ครับผม งามมากครับผมเนี่ย ก็สุดท้ายนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่มาเด้อครับเด้อ 649 เนาะครับเนาะ สำหรับคนหาได้ครับผม นี่ครับผม 3649 ครับ นี่ครับผม นี่นะครับเนาะ ยันต์ปู่เจิมนี่ครับผมเนี่ย กะคลิปนี้กะสวัสดีครับผม ก็ขอให้คนทางบ้านนะครับเนาะ ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ